ไหมเรียกว่าหมอตำแยหมอตำแย ไอ้คำว่าตำแยมาจากไหนลุงก็ไม่ทราบหรอกครับ รู้แต่เพียงว่า เขาพากันทำคลอดโดยธรรมดาและธรรมชาติ เข้าอะไรมาตัดสายสะดือมา รู้จักติวไม้ไผ่ไหมครับ ไม้ไผ่เนี่ยไม้ไผ่มีเปลือกใช่ไหมล่ะ นั่นไม้ไผ่แก่ๆเนี่ยฮะเอาเปลือกมันออกมาแล้วเฉือนเฉพาะเปลือกแล้วเรียกว่าติวไม้ไผ่ โอเคไหม แล้วมาทำอะไรมาลนไฟ ให้มันแข็ง นะให้มันแข็งและคมด้วยนะ แล้วเฉือนปั๊บเดียวเองนะครับสายสะดือนี่ขาดจุ๊บเลย นั่นนะธรรมชาตินะครับ ใช่ รู้ไหมทางด้านพระนางสิริมหามายาก็คลอดธรรมชาตินึกออกไหมครับ เห็นหรือยัง พอได้ไหมครับคลอดธรรมชาติ นั่นนะ เจ้าชายสิทธัตถะก็หลุดมาตามกฎเกณฑ์ธรรมชาติเห็นไหมครับ เห็นหรือยังเห็นหรือยัง <laughs> นั่นแหละครับ มาวิทยาศาสตร์มาครอบงำไปหมดทุกวันนี้ก็น่าเห็นใจ แล้วก็เรียนวิทยาศาสตร์มาก็กรอกกันมาตลอดเลยฮะจนทั้งไม่เป็นอันจะนอนเป็นอันจะกิน มาแต่ครับกลับมาหาธรรมชาติเถอะพี่เอ๋ยน้องเอ๋ยญาติโกโหติกาเอ๋ย อากาศเป็นธรรมชาติใช่ไหมใครไปสร้างอากาศล่ะ น้ำเป็นธรรมชาติใช่ไหมใครไปสร้างน้ำล่ะใช่ไหมครับ ต้นไม้ใบหญ้าเป็นธรรมชาติใช่ไหมใครไปปลูกไม่เยอะแยะในป่าเขานอไพร เห็นไหมครับ กุ้งหอยปูปลาเขจนาน้อยมันเกิดไปตามธรรมชาติใช่ไหมล่ะเห็นไหมก็จับไอ้พวกนี้มาเป็น ที่บอกว่าเป็นอาหารเนี่ย เห็นไหมกินอาหารธรรมชาติมาถึงวันนี้ก็ปลอดสารพิษเลย แล้วใครเป็นคนใส่สารพิษที่เนี่ย สารพิษคืออะไรคือเคมี เคมีมันก็มาทำลาย ทำไมคิดไม่ได้ของแค่นี้ไม่ต้องคิดเลยลุงสรุปให้เรียบร้อยเลยจ้าทีนี้ถามว่าหลีกเลี่ยงได้ไหมทุกวันเนี่ย ก็เพิ่มผลผลิตเพิ่มผลผลิตเพิ่มเข้าไป คนเพิ่มก็เพิ่มไปคนกินก็ตายผ่อนส่งไป ยิ่งมากินเข้าไปดื้อๆฉีดเข้าไปดื้อยิ่งหนักยิ่ง นั่นนะยิ่งหนักเพราะฉะนั้นอย่ากินอย่าทาอย่าฉีดดีที่สุดครับเคมี นะกลับมา เถอะมาหาธรรมชาติกันส่วนฝั่งลุงเนี่ยมันอะไรพลังงานนี่มันซ่อนอยู่ในธรรมชาติเนี่ยพลังงานบริสุทธิ์มันซ่อนอยู่ในธรรมชาติ อากาศเป็นธรรมชาติพลังงานมันซ่อนอยู่ในอากาศใช่ไหมครับของลุงจะมีพลังงานนี้ซ่อนอยู่มันก็มาช่วยกันนี่แหละนะ โอเคไหมพลังงานที่บริสุทธิ์นี่แหละ อยู่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติและ ปกคลุมธรรมชาติไว้อยู่ด้วยหรือเรียกว่าเหนือธรรมชาติสิ่งนั้นคืออวกาศนะพี่นะนะเห็นไหม อวกาศมันคลุม ปกคลุมอากาศอยู่ นึกออกไหมครับ รอยต่ออยู่ตรงไหน ไร้รอยต่อครับท่าน หารอยต่อไม่เจอ นะ แต่คนก็มีสิ่งนี้เขารู้ได้แน่นอนรอยต่อบอกแล้วท่านก็ไม่รู้มันจะบอกไปทำไม ใช่ไหม รับประโยชน์จากนี้ไปดีกว่าหรือเห็นไหมครับเอาผลดีกว่า จะให้รู้เหมือนลุงไม่มีทางหรอก นะ จะทำได้เหมือนลุงทำได้ไหมล่ะทำได้ก็ดี ลุงจะหวงไปทำไมล่ะ อยากให้ทุกคนทุกท่านรักษาตัวเองนะวันนี้นะครับ เงินทองหามาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เอาตัวไปให้เขารักษา โดยเขาตั้ง ชื่อโรคอะไรมากำกับเอาไว้ ก็รักษาไปสิครับมีเท่าไหร่ก็ไม่พอเงินทองรู้ไว้ หาเท่าไหร่ไม่พอ ให้เขาหมด เสียดายบางทีขายได้ขายนาขายได้ขายสวนขายบ้านขายช่องหับเอาไปให้เขาหมด โอ้ยพอแล้วพี่